สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับศึกจิตเมืองนนท์นะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งเป็นนัดสุดท้ายนะครับของปี หกสี่ นะครับในศึกมวยดีวิถีไทยเลยนะครับทำการแข่งขันนะครับณเวทีอตกสามจังหวัดนนทบุรีนะครับถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีด้วยนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยศึกจิตเมืองนนท์นะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยท่านใดนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คกระแสนะครับเช็คบรรยากาศเช็คเนื้อตัวนะครับแล้วก็เช็คน้ำหนักอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงนะครับกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับวันนี้เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าศึกมวยดีวิถีนี้วิถีไทยนะครับในนัดนี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับบวกจิตเมืองนนท์นะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงซุปเปอร์บอลสิทธิ์ยอดธงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินทรงชนะต่อบุสลีนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพื่อไทยพอพนมพรนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือธนนชัยสจวิชิตเมืองแปดริ้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรทองนายกวิทย์ทุ่งสงนะครับพิกัดต่อกันสองปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับฝ่ายน้ำเงินสองปอนด์นะครับ ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงชัยสสต้อยแปดริ้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินอภิวัฒน์สสมนึกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับคู่มวยก็ยังคงตามรายการเดิมดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับข้อมูลห้ามพลาดนะครับแอดมวยดังมีครบทุกกีฬาเชียร์มันทุกสังเวียนนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดัง เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยวิถีไทยนะครับศึกจิตเมืองนนท์นะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะครับทำการแข่งขันณเวทีอตกสามจังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็ถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหกนะครับให้แฟนมวยได้รับชมกันทางบ้านด้วยนะครับสำหรับศึกมวยดีวิถีไทยในนัดนี้นะครับก็อนุญาตให้แฟนมวยเข้ารับชมในสนามได้นะครับแต่ต้องจำกัดจำนวนผู้เข้าชมนะครับแล้วก็ได้ต้องได้รับการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับณจุดตรวจคัดกรองนะครับด้วยระบบ เอ ที เค นะครับแล้วก็ต้องได้รับการยืนยันว่าได้รับวัคซีนแล้วไม่น้อยกว่าสองโดสด้วยนะครับเรียกว่ายังคงคุมเข้มนะครับเรื่องมาตรการระบบรักษาความปลอดภัยนะครับตามเงื่อนไขที่สบคกำหนดทุกประการเลยนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์บอลสิทธิ์ยอดธงหรือว่าสิทธิ์ชอนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับทรงชนะต่อบุสลีนะครับหรือว่าทอแสงเทียนน้อยพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงซุปเปอร์บอลนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดชลบุรีนะครับวัยสิบเก้าปีเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับโดยมีเซเบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับเกียรติพิรุณแทนทรัพย์นะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมผู้จัดการและก็หัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับดักเตะต่อยแรงนะครับตีนหน้าเร็วศอกสวนอันตรายนะครับบู๊ดุดันนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเคยแพ้คู่ต่อสู้มาในวันนี้แล้วหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายแดงซุปเปอร์บอลด้วยนะครับสามฟอร์มสุดท้ายนะครับของทางด้านซุปเปอร์บอลนะครับก็มีแพ้คะแนนบิลาดินสิทธิชาตรีนะครับที่บูอารีนานะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนบิลาดินสิทธิชาตรีที่บูอารีนาอีกครั้งหนึ่งครับแพ้บิลาดินสองครั้งเลยนะครับที่เวทีบูอารีนาแต่ว่าล่าสุดมีแจ้งเกิดสำเร็จสวยงามเลยนะครับชนะน็อกยกสองเพชรมงคลวอมวยไทยจอมบึงที่อตกสามนะครับสามฟอร์มสุดท้ายของทางด้านฝ่ายแดงซุปเปอร์บอลก็มีแพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งไฟนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับทรงชนะนี่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวัยสิบแปดปีนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ทอแสงเทียนน้อยนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับโดยมีมอเสสทอแสงเทียนน้อยนะครับซึ่งเป็นบุตรชายของแสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์นะครับจอมจุมพิษผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับตอนนี้ลูกอย่างโมเสสก็ทำหน้าที่ดูแลค่ายต่อจากคุณพ่อต่อไปนะครับ ทางด้านทรงชนะนี่ก็เป็นมวยขวาเหมือนกันนะครับครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมไล่แขนของตีรุนแรงนะครับบู๊ดุดันนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในเหมือนกันนะครับประเภทอาวุธหลากหลายเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเคยเอาชนะคู่ต่อสู้มาแล้วหนึ่งครั้งในวันนี้ด้วยนะครับสามฟอร์มสุดท้ายนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินทรงชนะนะครับก็มีชนะคะแนนซุปเปอร์บอลสิทธิ์ยอดธงที่เวทีลุมพินีนะครับหลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกหนึ่งนะครับเพชรทองกุ๊กเชียงใหม่นะครับที่บูอารีนานะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนฉลามดำนายกวิทย์ทุ่งสงนะครับที่บูอารีนาสามฟอร์มหลังนี้ก็ชนะหนึ่งไฟแล้วก็แพ้สองไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่คี่สูสีสามฟอร์มของทั้งคู่นี่ชนะเพียงแค่คนละไฟอีกสองไฟที่เหลือนี่แพ้รวดทั้งสองไฟเลยนะครับ พลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับวันนั้นเป็นทางด้านทรงชนะนะครับที่ได้น้ำหนักสองปอนด์นะครับมาเข้าเวรแทนก็เลยต้องได้น้ำหนักสองได้น้ำหนักสองปอนด์นะครับแล้วก็เฉือนเอาชนะคะแนนซุปเปอร์บอลสิทธิ์ยอดธงไปได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านซุปเปอร์บอลสิทธิ์ยอดธงนะครับซึ่งไม่มีการต่อน้ำหนักนะครับแล้วก็การเก็บตัวฟิตซ้อมการเตรียมตัวก็เต็มร้อยด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการอยู่แล้วนะครับ เทียบกันแล้วนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับทรงชนะต่อบูสลีนะครับขนาดว่าล่าสุดนะครับมาเข้าเวรแทนมาเสริมแทนก็ยังพลิกเอาชนะคะแนนทางด้านซุปเปอร์บอลไปได้นะครับวันนี้การเตรียมตัวไฟที่แล้วนี่การเตรียมตัวไม่เต็มร้อยด้วยนะครับแต่ว่าไฟนี้การเตรียมตัวดูแล้วเต็มร้อยนะครับดูแล้วก็น่าจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนนทางด้านซุปเปอร์บอลสุดยอดธงไปได้แบบสนุกอีกครั้งหนึ่งนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับทรงชนะต่อบูสลี ส่วนคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงนะครับเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าซูจีบะหมี่เกี๊ยวส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพื่อไทยพอพนมพรนะครับหรือว่าซุปเปอร์บิ๊กก้าวไก่ยิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรกาฟิลนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับวัยสิบเก้าปีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับจังหวัดนนทบุรีโดยมีคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับแล้วก็ซอเอสุนทรีโลหะพืชนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องนะครับเตะต่อยแรงนะครับขวางหน้าไล่แขนศอกสวนอันตรายนะครับหลักเหลี่ยมเชิงดีนะครับอาวุธเร็วนะครับอาวุธหลากหลายนะครับแล้วก็หน้าเสือเสียงเชียร์บรรยากาศดูว่าวันนี้ดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าค่ายมวยจิตเมืองนนท์ก็อยู่แถวแถวค่ายมวยอตกสามนะครับฉะนั้นบรรยากาศหน้าเสือต่างๆครับดูว่าเพชรกาฟิลนี่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นี่ที่เวทีแห่งนี้ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับสามฟอร์มสุดท้ายนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเพชรกาฟิลนะครับมีแพ้คะแนนบัวเขียวปอเปาอินที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เป็นการชิงอันดับสามมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สามนะครับแต่ว่าแพ้น็อกยกสองให้กับไทยสจเปียกอุทัยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยไปนะครับก็เลยทำให้คว้าอันดับสี่นะครับมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สามนะครับดีกรีของทางด้านฝ่ายแดงเพชรกาฟิลนะครับอันดับสี่มวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สามนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับล่าสุดนี้กลับมาแจ้งเกิดนะครับเอาชนะคะแนนทางด้านเนตรพยัคฆ์สวนอาหารปีกไม้ที่อตกอตกสามได้สำเร็จนะครับสามฟอร์มสุดท้ายนี่แพ้สองแล้วก็ชนะเพียงแค่หนึ่งไฟนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพื่อไทยพอพนมพรนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมินะครับวัยสิบเก้าปีนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิริลักษณ์มวยไทยนะครับโดยมีหมาน้อยอุดรลัวผู้ชงกิจขยันนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะและก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวาครับประเภทครบเครื่องเลยสูงยาวเข่าแหลมขวางแทงแรงยัดไส้แรงนะครับศอกสวนอันตรายประเภทอาวุธยาวๆนะครับชกกับไข่นี่เป็นมวยรูปร่างดีนะครับชกกับไข่นี่ไม่เสียเปรียบเรื่องรูปร่างสรีระเลยนะครับเพราะว่าเป็นนักมวยที่รูปร่างค่อนข้างจะสมส่วนค่อนข้างจะดีเลยนะครับได้สูงได้ลอยได้ยาวเลยนะครับสามฟอร์มสุดท้ายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพื่อไทยนะครับมีแพ้คะแนนเพชรสามารถกำนันติ่งชุมแพนะครับที่บัวลีน่าหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกสี่ไตรเทพปอเตลกุลนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับล่าสุดนี้พลิกแพ้น็อกยกสี่ให้กับเฮอริเคนจิตเมืองนนท์ที่อตกสามนะครับก่อนชกนี่ดูว่ามีภาษีกว่าค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับแต่สุดท้ายพลิกแพ้น็อกยกสี่ให้กับเฮอริเคนจิตเมืองนนท์ไปพลิกความคาดหมายเลยนะครับสามฟอร์มสุดท้ายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพื่อไทยนะครับก็มีแพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งเหมือนกันนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่ใกล้เคียงกันอีกหนึ่งคู่นะครับแพ้คนละสองไฟแล้วก็ชนะคนละหนึ่งไฟเท่านั้นเองนะครับ ถ้าชอบสีเสื้อบรรยากาศหน้าเสือดีก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรกาฟิลอย่างที่แจ้งไว้แล้วนะครับค่ายมวยจิตเมืองนนท์ที่เวทีอตกสามแห่งนี้นะครับกระแสหน้าเสือไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลลื่นนะครับแต่ว่าถ้าชอบสูงๆยาวๆเข่าแหลมแทงเจ็บแทงลึกนะครับก็อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพื่อไทยพอพนมพรนะครับเปรียบเทียบไปแล้วนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพื่อไทยพอพนมพรนะครับบรรยากาศหน้าเสืออาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าอาวุธไม่เป็นรองแน่นอนนะครับยิ่งสูงๆยาวๆวันนี้ดูได้ลอยกว่าด้วยนะครับสูงๆยาวๆนะครับไหลแขนขวางค้ำแทงแทงได้แหลงแล้วก็แทงได้ลึกนะครับสุดท้ายนี่มองว่าน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์ฝ่าหน้าเสือได้สำเร็จนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพื่อไทยพอพนมพร ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือธนนชัยสจวิชิตเมืองแปดริ้วนะครับหรือว่าชื่อเก่านะครับเพชรโทปอฉลาดนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเพชรทองนายกวิทย์ทุ่งสงนะครับหรือว่าเกียรติทรงฤทธิ์นะครับพิกัดต่อกันสองปอนด์นะครับฝ่ายแดงธนนชัยต่อหนึ่งร้อยต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับต่อให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรทองสองปอนด์นะครับเพชรทองฝ่ายน้ำเงินนี้ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อให้สองปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสมนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงธนนชัยนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสระแก้วนะครับวัย ยี่สิบสอง ปีก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สจวิชิตแปดริ้วนะครับโดยมีสจวิชิตอ่องละออนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยดักเตะดักแทงตีนหน้าเร็วนะครับขวางหน้าแทงนะครับหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วเชิงชกฉลาดเก๋ากระดูกดีชกมานานนะครับแล้วก็ หน้าเสือสีเสื้อบรรยากาศนะครับสจวิชิตเมืองแปดริ้วก็ที่เวทีอตกสามก็ถือว่าเป็นมวยในสายในเครือข่ายทีมงานคนจัดอีกหนึ่งคนนะครับหน้าเสือเสียงเชียร์ไม่เป็นสองรองใครนะครับที่เวทีช่องสามอตกสามแห่งนี้นะครับสามฟอร์มสุดท้ายของทางด้านฝ่ายแดงนะครับธนนชัยนะครับมีแพ้น็อกยกสามยอดวิทยาสิริลักษณ์มวยไทยนะครับที่บัวลีน่าหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนกำชัยข้าวหอมมะลิตากล้วยไม้นะครับที่บัวลีน่าล่าสุดก็ยังโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องอีกหนึ่งไฟต์นะครับชนะคะแนนต้นเป๋ชอชัดชัยที่ลุมพินีสตูดิโอนะครับสามฟอร์มสุดท้ายนี่แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะไปถึงสองนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรทองนี่เป็นนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวัย สิบเจ็ด ปีนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับโดยมีเสี่ยเบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับเกียรติพิรุณแทนทรัพย์เป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีทางด้านนายกวิทย์ทุ่งสงให้การสนับสนุนมีอัดฉีดก่อนชกนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเลยเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกหนักแรงนะครับประเภทอาวุธหนักแรงนะครับต้นๆอันตรายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับหนักแรงนะครับวงในไล่แขนขวางแล้วก็มีศอกส่วนอันตรายนะครับอาวุธหนักแรงทุกลูกเลยนะครับคมแล้วก็แม่นนะครับต้นๆนี่ถือว่าอันตรายเลยนะครับ สามฟอร์มสุดท้ายนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรทองมีชนะคะแนนพงศิริช้างจันทบุรีนะครับที่พีทีวีนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนอีสานใต้เอกวรรักษาที่เวทีลุมพินีนะครับล่าสุดนี่โชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับชนะน็อกยกสองพรพิทักษ์สทถนอมศรีบางปูนะครับที่อตกสาม สามฟอร์มหลังนี่ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับฟอร์มนี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับแพ้คนละหนึ่งไฟแล้วก็ชนะไปถึงสองไฟเลยนะครับถ้า สีเสื้อแล้วก็กระดูกมวยดีนะครับก็อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับธนนชัยนะครับสีเสื้อสจวิชิตแปดริ้วมวยหน้าเสือดีมวยเจ้าบ้านมวยทีมงานคนจัดแล้วก็เก๋ากระดูกดีนะครับชกมานานนะครับปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะกว่าแต่ว่าวันนี้ต่อน้ำหนักให้สองปอนด์นะครับถ้าชอบทางด้านอาวุธหนักแรงต้นๆลุ้นนับน็อกลุ้นกินเต็ม ต้นๆอันตรายก็อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรทองแล้วก็วันนี้ดูว่าความหนุ่มความสดความห้าวจะ บดเบียด ความเก๋าของทางด้านฝ่ายแดงได้หรือเปล่าก็ต้องวัดกันบนเวทีนะครับวันนี้เปรียบเทียบไปแล้วมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับธนนชัยสจวิชิตเมืองแปดริ้วนะครับต่อน้ำหนักให้สองปอนด์ก็จริงนะครับแต่ว่ากระดูกดีกว่าค่อนข้างเห็นนะครับแล้วก็เป็นประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วนะครับอยู่กับในสายทีมงานคนจัดนะครับนาเสือดีทำนิดทำหน่อยดูว่าบรรยากาศไหลเร็วราคาไหลเร็วกว่านะครับคู่ขี้สูสียังไงก็ดูได้เปรียบนะครับวันนี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับธนนชัยสจวิชิตเมืองแปดริ้วนะครับน่าจะเอาชนะเพชรทองนายกวิทย์ทุ่งส่งไปได้แบบสนุกนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงธนนชัยสจวิชิตเมืองแปดริ้ว ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือชัยสสต้อยแปดริ้วนะครับ หรือว่ายอดแสนชัยนะครับศักดิ์ชัยโชตินะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับอภิวัฒน์สสมนึกนะครับหรือว่าสจโอเล่ยโสธรนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงชัยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดพังงานะครับวัยยี่สิบสามปีนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สจต้อยแปดริ้วนะครับโดยมีสสชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์นะครับปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งเป็นสสแล้วนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะทางด้านค่ายสจต้อยแปดริ้วด้วยนะครับทางด้านชายนี้เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเลยหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วนะครับเชิงชกฉลาดดักเตะดักแทงนะครับวงในไล่แขนคล้องตีรุนแรงศอกสวนอันตรายนะครับแล้วก็หน้าเสือ ค่ายสจต้อยแปดริ้วก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับน่าจะ หน้าเสือไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันนะครับที่เวทีอตกสามแห่งนี้นะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในสายในเครือข่ายของทีมงานคนจัดเหมือนกันนะครับสามฟอร์มสุดท้ายของทางด้านฝ่ายแดงชัยนะครับก็มีชนะคะแนนเฮอริเคนจิตเมืองนนท์ที่บูอารีนาหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนลูกนิมิตสิงห์คลองสี่นะครับที่พีชทีวีนะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนขนองศึกกอกัมปนาที่อตกสามนะครับสามฟอร์มสุดท้ายนะครับก็มีชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินอภิวัฒน์นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดหนองคายนะครับวัยสามสิบสองปีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สสมนึกนะครับโดยมีคุณสมนึกแก้วจันทร์นะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีสจโอเล่ยโสธรนะครับให้การสนับสนุนอาชีพก่อนชกเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเลยเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงไล่แขนคล้องตีรุนแรงศอกสวนอันตรายเลยนะครับเก๋ากระดูกดีชกมานานเลยแล้วก็กับปะทะกับเบอร์ใหญ่มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับวันนี้ดูว่ากระดูกดูได้เปรียบนะครับแต่ว่าหน้าเสืออาจจะดูเป็นรองนิดๆนะครับสามฟอร์มสุดท้ายนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินอภิวัฒน์ก็มีแพ้คะแนนยอดขุนพลมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงที่บูอารีนา หลังจากนั้นก็ชนะนอกยกสามนะครับยอดสุริยาต่อโยธาที่อตกสามล่าสุดนี้ก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนลูกนิมิตสิงห์ของสี่ที่อตกสาม สามฟอร์มสุดท้ายนี่แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะไปสองนะครับฟอร์มนี้ใกล้เคียงกันอีกหนึ่งคู่นะครับแพ้คนละหนึ่งไฟแล้วก็ชนะคนละสองไฟนะครับถ้าชอบสีเสื้อหน้าเสื้อดีก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับหนุ่มสดกว่าด้วยแต่ถ้าชอบกระดูกดีเก๋ากระดูกดีนะครับก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินอภิวัฒน์สอสมนึกนะครับเปรียบเทียบไปแล้วนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอภิวัฒน์สอสมนึกนะครับบรรยากาศหน้าเสืออาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่า ความเก๋าแล้วก็กระดูกมวยชื่อมวยมาก่อนนะครับดูดีกว่านะครับบทเบียดไปแล้วก็น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านชัยสจต้อยแปดริ้วไปได้แบบสนุกเลยนะครับฝ่ายสุดท้ายก็ทางด้านชัยก็ต่อยไว้ไม่ค่อยดีด้วยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินอภิวัฒน์นี่โชว์ฟอร์มสวยเลยฝ่ายสุดท้ายนี่พลิกเอาชนะลูกนิมิตสิงห์คลองสี่มาได้นะครับฝ่ายสุดท้ายนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินต่อยไว้สวยด้วยนะครับวันนี้มองว่าน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านชัยสสต้อยแปดริ้วไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอภิวัฒน์สสมนึก ข้อมวยห้ามพลาดนะครับแอดมวยดังมีครบทุกกีฬาเชียร์มันทุกสังเวียนนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย นะครับ ดี ยู เอ็น จี ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดัง สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับต้องตั้งการ์ดขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ